ที่24มิถุนายน2568นต่อบทที่11 1 1บ,บทสวดมังคลระสุดตังอเสวะนาะจะพาราณังบันทิตานะจา,า,นนานะจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคะม,ตม,มุตตังปติรูป,ปรเทศะวาโสจะอุเพจะกัจปัญญุตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคะมุตตังก้าหูสัจจันจะสิบปัญจะวินโยจะสุสิ พาสิตาจะยาวาจาเอตมังขมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธาลาสะสังกโหอันนาคุลาจะกรรมันตาเอตมังขมุตตมังถ้านั่นจะธรรมะจริยาจะญาธการังจะสังกโหอันนาพัชานิกรรมานิเอตมังขธมุตตมังนารติเวียติปาปามัจจาปานาจะสำนบุอปะมาโตจะทำเมสุ เอตัมมังคารมุตตัมมังคารโปจะนิวาโตจะสันตุนทีจะกตันยุตตากาเลนะธรรมมัสสะนังเอตัมมังคารมุตตัมมังคันตีจะโสวะจะสัตตาสัมมานาันจะทัตสนังกาเลนะธรรมมัสสะจฉาเอตัมมังคารมุตตัมมังตัปโปจะตธรมะจริยันจะอริยยัจจานะทัตสนังนิพพานสัจจิกริยาจะเอตัมมังคารมุตตัมมังพุทธะโลกะธรรมีหี ตังยสัณกรรมปติอสอกังวิลชังค์มังเอตัมมังคารมุตตะม,มังเอตาทิศานิกัตถวนะสัพพะตะมะป,ปะกะชิตาสัพพะตโสถิงสังขันชันติตันเตสังมังคารมุตตะม,มันติสิบสองหมวดส่วนลตัตษณะปณิสังกินจิวิตังอิทธาวาหุลังวาสกเกสุวา ยังรัตตังปบัณฑติทังนะโมสัมิทิตัถาคตเตนะอิทธรมปิพุทเถสรัตตังปบัณฑนิทังเอเตนะสัจจนะสุวัตถิโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีนิทังยัตยะทัตชะขาสัพยะมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรรมินะสัมติกินจิอิทัมปิธรรมิรัตตังปัณฑนิทังเอเตนะสัจจนะสุวัตถิโหตุ ยมพุทธเสทโธปฏิว ah ันตยุจีสุดจิงสมาทิมานันตะทิกรยัตมาหูสมาธินาเตนะสัโมละวิชติอิทัมปิธทัมเมตตังปะนิตังเอเตนะสจเจนะสุวัตถิโคตุเยปุคขะราตัตตังปะปัสสาสัตาริเอตานิยุขานิโอติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะทัสสะสาวกาเอเตสุทิณนะทิ มหภาคตานิอธรรมปิสังเขนตัตตังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโพตุเยสัปัตจุตตามันนะสาทันเทนะนิกามนิโนโคตมัสสาสนนมภิเตปฏิตตาปต,ตังเขวิไคหะรัฐามุ ลัทามุทธานิพพุตติงพุทธมานาอิธรมปิสังเขรัตตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปัตถิโอต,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 ตุขีนางคุลานังเนนะหวังปัถิสัมภวังวิรัตตจิตตยะติเกผะวิสมิงแตขีนะพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติธีลาจตยมปัตถิโปอิธรรมปิสังเขรัตตนังปณิตังเอเตนสเะสจเจนะสุปัตถิโอตุ สิมมบสามทสวดธรรมบทสหัสวรรคัตตาหาเวชิตังเสยโยยะจะอย,ย่างอติระกิตอิตราปัชชาอตาอตะทันตัสโพสัสนิจ,จังสัญญาตจะดิโน,นเนวเทโณนักขันทพุภณะมาโลสหพม,มุนาคิตังอปะชิตังกัจิลาตถาลูปสัสฉันตุโนสิบสี่บทสวดเกสตรบุตรสูตร ภาสิตตมิทังเอนะภควตาชนาตาช,ชาณตาปัสสตาอาัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอตตุงเหมาอนุสสะเวนะมาปะลัมมะปะลลายะมาอตติกะลายะมาปัตตะกะสัมปเทเนสัมปทาเนนะมาตักเกเหตุมาอน,นัญยาคเหนะมาอากา อาการปริวิตเกณะมาทิฏฐินิชานักขติดามาภัตตูปัสตายมาสมาโนโนคุลุยถาตุมเหตนานาวะชาเนยญาถาิอิเมธรรมาอากุสลาอิเมธรรมาสาวัตชาอิเมธรรมาวินยูคะระหิตาอิเมธรรมาสัมมาสมัสมสมาทินาอาหิตายาถุขายาสังวัตติทุตุมเห ตุเมเหปัจฉะเฮชภะเชขิยะขิยะท่ายตถาตุเมเหอตนาวัจชะนุยยาทัยเมทะมะคุสลาทิเมทะมานานวัจชะอิเมทะมะวินญูปัตตาอิเมทะมาสัมพัตตาสมาธินาหิตายะสุกายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัจจะวิหะเลยยาถาติ หมดสวดปุปบาทในสวดปุปบะเนิยติชีวิตตัมะปะมายุงชโลปะนีตัสสะนัสสันติตานาเอตังพระยะมรณะเปับมาโนปุญญาเนกอิราถานสุขาวะหานิกุปปะนิยติชีวิตตัมมะปะมายังชโลปะนีตัสสะนัสสันติตานาเอตังพระยังมรณะเปับมาโนโลกามิสัง ั七เหเยสันติเปโขโยธก,กาเยนตัมมโยสักสังยมวาจาะอุตเจตัสสาตังตังสเสเบตัสะสุขายะโุติยังชีวมานปัก,กะโลติุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมะจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงขัจฉิาาต ธรรมะจาริสเพสังฆาราอิจติยติยัตถาปัญญายาปัตติอัฏฐนิพินตติทุเกเอสะมะโกวิสุตติยาสัเพสังขาราทุกขาติยัตถาปัญญายาปัตติอัฏฐนิพินตติทุเกเอสะมะโกวิสุตติยาสเพธรรมะอนัตติยัตถาปัญญายาปัตติอัถฐนิพินตติทุเกเอสะมะโกวิสุตติยา บทสวดอัปปนาคชาดุอัปปนัคธานะเมเกทุติิยังอาหุตักเกกาเอตทัญญายะเมทาวีตังขันเหยะอัปปนาคังภาหุภาหุงเวสรานังยันติปปะตานิวนานิจะกอาลามาลุขเจติเจต่ยานิมนุสสาภยะตัดชิตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสะนะ มุตตังเนตังเหนะมาคัมมะสัพพะทุกขาะมุตติย่อจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะเสนางกตูจตาริอยิสัจานิสัมมันปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขัสสจจะติก็มังอริยอริยันจะอัตถังคิดกังทุกขูปะสมะสมะขามินัง เอตังโคสนานังเขมังเอตังสนานะมุตตังเอตังสนานะมาคัมมะสะพัพพะทุกขาปะมุตติสติสิบเจ็ดบทสวดพเทกะรัตะคาถาอติตั้งหน้า นบวะเมยะนัปะปติกังเขอานะขาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตตยัตติตมปันนินันตังอัอปปตันจาอานะอนาคตังสิ่งใดล่ดวงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนะันละไปแล้ว,วแลวสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมงตัะตัตถะวิป,ปัสติอสังหิลังอสปปังกบังตังวิธานะ นุัสูหะเอก็บุคคลใดเห็นแจ้งในรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่ก่อนแคนในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นจึงเจริญทมนั้นเนื่องหนึ่งให้ปู่โเถ่อนอาเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารณงสุเป็พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แต่ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุง่งนาะหิโนสังขรันเตนะมาอาเสเนนะมัจจุระเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นยังไม่มีแกะเต่าทั้งหลายเอวัง วิหาริมาตาปิงอโหลัตตะมะสันติตังตังเวพัตเทกตัตตโตติสันโตอจิคเตมุนีติขัมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรให้เกียรติาานทังกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีลาตีหนึ่งจะเติดด้วยประกาศชนิดแล18บทสวดพินหะพัจเวขะปาทัก ชลาธรรมโมหิตชลังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิตพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาะนาธรรมโมหิตมาลนังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิตเมปิเยหิตมาลาเปหิตมาลาปาวิณาปว เราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของรัของจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสกุมิกรรมะถายาโทกรมมโยนิกัมมกัมพันธุกัมมะปฏิสระนาต้องมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกะลิสามิกระยาหนังวาปาปักกังวาตัสถทายาถาภูมิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยากคือว่าเราจะต้องไปรับผลของกรรมที่นั้นสืบไปเอวังอําเฮยหิอภินะหังบัจ,จเจวกิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถอะ ิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตาจะนิิทุกขาพยาปัตตาจะนิดพยาโสกปัตาจะนนิโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอําให้สัมปตังบุญญาสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาธานังทันตุ สัายาสีหลังลักขันตุสักปทาภาวนาพิตาหุนตุขันชั้นตุเทวตาขตาสพเพุทธาปรตปาตาปเจกานันีิยังพรังนันตานันจะเตเจนลักขังขามีสัพปโซยี่สิบผสวดเทวตาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเบคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมะธาเนนาภวันตุภูชิตาโสทิงกะโดนเตทวิหารัมณไตรเทราจะมะชานาบกาจะพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปัสกาคามาจะเทสานิกมาจะอิสระสัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชัฏลาหุชาเยปิจันตสัมภวา สั่งแท้ชาตาอัตโวปาติกานิยานิกังธรรมมาวะดังปฏิจเตสัพเพปุกขัสัะกะรอนทุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะทัสตาจะพุกขะลาสังโฆโหตุสมะโควะอัตถายาจาหิตายาจาอมเหราขันตธรรมโมสัพเพปิธรรมมาจาริโน วุติงสัมปาบุญายามาธรรมะยัปเวสิเตน่เป็ดบทวสวดสัพพติธานะคาถาปุญญสิทธานิกัตตสายานัญญานิกัตตานิเมเตสัญจพากิโดโหตุสัตตานันตาประมานาคาเพราะสัตว์ทั้งหลอยไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พราพระเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่เ้าพเจ้าได้ทําไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณเาวันตาจะไม่ห้องาตาบิตาทโยธิทธาเมียจาปยิยติทธาว่า ทนเยมัชัตตะเวนนี่หนคือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใร้และมีบุญคุณมีวันดาบิดาของข้าเจ้าเป็นต้นที่ข้าเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นก็ดีและสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาทินทันติโลกัสมิงเตภูม,มาจตุโยนิกาปัญเจกัจตุโวกาลัาสังสันตาเพราะว่าคุย ทัพภูใจตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี하하่มีขันธห้าขันมีขันขกันเดียวมีขันสี่ขันกำลังต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตั้งเยปฏิทานัมเมรุนโมทันจุดเตสยางเยจีมังลปะชานันติเตเทวาเตสังนิเวอยู่สัตว์เขาได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาฐานเอียงเถือสัตว์เหล่านี้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวดา หลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นพรยาธินานะปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสสตาสัทธาวงนตุเอาเวลาสุขชีวินโนเขมะปัตทันจะปปวรตุเตสาสาสิจตังสุขาเพราะเหุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วกสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงอยู่เป็นสุขเหมอเถอ ได้จนถึงทางอันกเกษมเปิดขอความปราถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจากอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระรัตนนาฏยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปฏิริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ค้นจากทุกขัยทั้งป่วงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทวเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดรัพยายหมดและธรรมะเหล่านี้เมือ่ออนุโมทนาแล้วปโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้ารับถูกมงคลพระก,กิ่งพิริพินาดโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบรวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและจะจัดสร้างในอนา,อาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่ง พระปฏิตและคำมองคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จจากสิทุกประกาเถิดขอบุญกุศลของข้าเจ้าทั้งหลายถึงจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชา ขอพลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมส่วนมรดนเจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลดจากน้านชาไยทั้งปวง้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะตอบประสักและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมเป็นธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาสิ็นทำสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาและเจริญด้วยจารุพิภณพรมใจทั้งสี่ประการคือ อายุวันนาสุขค่ะาเถิดขอ,อนโนโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่านเถิด